วันนี้ Condom Tips จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องพฤติกรรมทางเพศของคนทั่วโลก กับผลวิจัยล่าสุด Durex Global Sex Survey ครับ เชื่อไหมครับว่าคนทั่วโลกส่วนมากได้รับความรู้เรื่องเพศศึกษากันเมื่ออายุประมาณ สิบสาม ปี โดยประเทศที่ให้การศึกษาเรื่องนี้เร็วที่สุด ก็คือประเทศเยอรมนี เขาให้เด็กๆอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปี เรียนรู้เรื่องนี้กันแล้วนะครับ ในขณะที่ตำแหน่งช้าสุดเป็นของประเทศเวียดนามที่ให้ความรู้เมื่ออายุ สิบหก ปีไปแล้ว ส่วนบ้านเราเริ่มเรียนรู้เรื่องเพศศึกษากันที่อายุประมาณ สิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเดินสายกลางไม่ตึงไม่หย่อน ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป สอดคล้องกับวัฒนธรรมบ้านเราดีนะครับ ส่วนบ้านไหนครอบครัวไหนที่ยังไม่ได้สอนเรื่องเพศศึกษาให้กับลูกๆ ก็อย่าลืมค่อยๆอธิบายเรื่องนี้ให้เหมาะสมตามวัยของเขานะครับ ดีกว่าเด็กๆไปเรียนรู้จากข้อมูลที่ผิดๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจทีหลังนะครับ